มันก็อยู่ได้หมดทุลักละหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยน่ะมันมันมาคักวันเนาะ
มาครับที่พ่อปรีชา
หกกับเจ็ดเนี่ยไม่ วานที่สุดบักยอดเลยบัด
เอาสวัสดีครับพ่อปรีชาสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับบัด
ับ
โอ้ยเจอกันเมื่อหวยออกบาดนี้
เออบักสุดยอดเลยครับบัด เออ
คักบ่พี่น้องบาดนี้
คันบ่มีหกกับเจ็ดพญาวิชาสิเศร้าบอกเลขคนน่ะนะ
บุ้ย
เออ
เอาพี่น้องมาเฮ็ดจังไดเพิ่นสิบ่คล้องท่าคล้องเก้อบ่พอ
ไม่คันบ่มีว่า คันบ่มีหกกับเจ็ดเนี่ย
คือหกกับเจ็ดนี่
คัน
มือเนี่ย
หกกับเจ็ดนี่แยกกันมาเลยบ่ครับ
แม่นว่าเนาะ พันเปอร์เซ็นต์เลยหกกับเจ็ดมาแท้
ถ้า ถ้าผู้ใดไปซื้อติดหกติดเจ็ดถ้าบ่ได้เงินมาเอาเงินนำพ่อปรีชาเลย
เอองวดหน้า
โอ้ย
ถือให้
หกกับเจ็ดนี่มาน้ำกันบ่พ่อปรีชา
มานำกันมันเลือกอยู่หลักสิบ ไอ้หกก็ดีว่าจะไปอยู่หลักสิบไอ้เจ็ดก็ดีว่า ผมก็จะไปอยู่หลักสิบเป็นเดิม
เอ้า คือสิมาอยู่น้ำกันเนาะมาอยู่หลัก
เอา
มานำกันอยู่
สิบน้ำกัน
แต่ว่า มาอยากมาอยากอยู่หลักสิบนำกันไหม
เอาหลักหน่วยผู้ใดอยู่แล้ว
หน่วยหลักหน่วย แปดอยู่ก็ได้เออเห็นป่ะ สามอยู่ก็ได้เออ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวลักลักหน่วยพอตัวเดียวมีบ่
แปด หลักหน่วยตัวเดียว
ครับ
หก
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 ครับ
เอามันคืออยู่หลายหลักแค่หก
คันหกไปอยู่หลักหน่วยบัดนี้มันมาน้ำกันก็สิเป็นเจ็ดหกกันตัวหั่น
ว่าเจ็ดหกสั่นล่ะ
ไม่จี้
เขาออกเจ็ดหกก็ได้มันออกเจ็ดแปดรถเลขเลย
เป็นจังซั่นติ
โอ้ยสุดยอดเลย
ห่วย
กับหกแปดเนี่ยสามตัวให้สามตัวเด้อมื้อนี้เด้อ
นี่บ่สุดนี่ว่าที่ว่าซื้อแล้วนั่ง สั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่า
หากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ สามตัวเนี่ยแน่นอนที่สุดฟังคักๆหกเจ็ดครับเอาเด้อหกเจ็ดแล้วก็
ครับ
หกแปดกับเจ็ดแปดเท่านี้ มื้อเนี่ย
มือเนี่ย
มื้อเนี่ยอยู่ล่างพร้อมบัดเนาะ
อยู่ล่าง
แม่นบ่มีไปอยู่บนอยู่ล่างพร้อม
ถ้าซื้อล่างแล้วบ่บ่แม่นนี่มาเอาเงินคืนได้แม่นบ่พ่อปีชา
บาดนี้อยู่บนบาดนี้อยู่บนก็เน้นให้หกคือเก่าเออ
โอ้หกนี่มาทั้งล่างทั้งบนบ่พ่อปรีชา
มาทั้งล่างทั้งบน หกก็ได้ว่าขันบ่อยู่ ขันบ่อยู่หลักหน่วยอยู่หลักสิบ อยู่บนนี่บัดเนาะ
บนน่ะ
เออ
ครับ
ตัวเน้นให้คักคือสามหกหกสาม
สามหกหกสาม
เออ ตัวรองก็สามเก้าเก้าสามเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อ๋อเลยเลยเอามาเป็นตัวกันมาเป็นตัวรอง
เมื่อเป็นตัวกันเท่านี้จบเลย
ครับ
เออให้สองหางเท่านี้
บนน่ะ
บนเนี่ยเออ ให้จบเท่านี้เลย บ่ให้หมุนเด้อนี่บัดหมุนแบบนี้เตี้ยเอาฟังเด้อหมุนเด้อ
ครับ
อ่า สามหก หกสาม แล้วก็สามเก้าเก้าสามสามศูนย์ตัวนี้แหละบ่ต้องกลับไปดอกสามศูนย์เอาสามศูนย์ตรงเลย เท่านี้หมดแล้ว
คันหมุน
เนอะ
คันหมุนบ่เนี่ย
สูตรเต็มมันเลยเต็มเลย
โอ้สูตรเต็ม
เออเพราะว่าเลขมันมา ศูนย์สามหกศูนย์หกสามมาเด่นสุดยอดบัดเนาะ
เด่นสุดยอด
แม่น
ครับ
ตัวร่องมันก็ เก้าสามศูนย์ศูนย์ สามเก้านี่นะ เลขสามตัวเด้อ
โอ้แสดงว่ากลับหัวมัน
สามหัว
หมุนหกบ่ครับ
หมุนหกหมุนหก
หมุนหก เออ
เอาพี่น้อง เอฟ ซีฟังไว้เด้อ
ขันบ่ออก ขันบ่ออกสามหกก็จะออกสามศูนย์เป็นเสีย
ครับ
อ่า
เออ
บ่แม่นว่าคันบ่ออกตัวนี้ก็สิออกตัวใหม่ตัว
แม่ถึงบอกตัวตัวไหมเพราะว่าเลขมันมีเท่านี้สามนี่
หัว
พันเปอร์เซ็นต์เลยสามมากับหกนี่
ครับ
สองตัวนี่มาพันเปอร์เซ็นต์เลย เออ
จังไดพ่อปรีชาคือมั่นใจคักแท้มื้อนี้
มั่นใจครับมั่นใจครับ เออ
มั่นใจคักกว่าซุเที่ยวเด้เนี่ยฟังเสียงเว้า
มั่นใจก็สุดเสียวครับ บาดอธิษฐานถ้าโอ้ยกราบปู่โอ้ยขอวัดวัดเอาดูปู่เถอะว่า
ครับ
เลขเก้าโมงโค้งงามเพิ่นยังบ่เศร้าเลย
อืม
เก้าแล้วก็สามแล้วก็ศูนย์อยู่ใต้
อันนี้เป็นเลขหยัง
อุ้ย
ธูปจุดบ่เศร้าเลยเออศาลพระภูมิ
โอ้ธูปจุดธูป
บานนี้มันเลขเข้ากับสูตรอุบลบ่ครับ
โอ้ยก็เข้ากันคักกันแล้ว
มันไปเข้าตัวใดมันเข้าตัวศูนย์สาม
เออ ศูนย์ ศูนย์สามหกนี่แล้ว
อืม
บัดหกกับเก้ามัน
ตัวเดียวกัน
เอาหัวลงก็มันจะเป็นหกคันหัวขึ้นมันจะเป็นเก้า
โอ้ก็เลยถึกถึกใจคักมันบ่
ครับ
ถือใจคักเลย ไปซื้อมาแล้วเขาก็บ่ขายให้เขาว่า
ตัวใดตัวใดที่ไปซื้อมาแล้วเพิ่นบ่ขาย
สามเก้าเก้าสาม
สามเก้าเก้าสาม
แต่ว่าสามหกได้อยู่ สามหกคนขายอยู่แต่ว่าซื้อหลายซื้อสองตัวมันกันบ่หลาย
สามเก้าสามเก้าเก้าสามนี่เพิ่นบ่ขายให้เลย
บ่
อย่าเว้าแรงเด้อพี่น้องเอ้ยสามเก้าเก้าสามเพิ่นบ่ขายให้ว่าซั่นพ่อปรีชาว่า
บ่ขายเลย มีเท่าไรไปเฝ้าไปเอารถว่าซั่น
มันสิดัง
บุ้ยกวดเอาเลยบ่วะ
เอาเลยเอาเลย แต่ว่าก็ได้คือเขาแต่ว่าไปซื้อไว้ก้อนนั้นแล้ว
อ่าโทษ
โอ้ไปซื้อไว้ก่อนแล้ว
ซื้ออำเภอเพ็ญมื้อนั้นล่ะก้อนแล้ว
ครับ
โอ้ย
ขอมันออกมาเถอะติ
ขอให้ออกมาเถอะ
มีเม็ดเดียวตัวเดียวให้พี่น้องบ่พ่อปรีชามั่นใจตัวได้มากที่สุด
ก็มั่นใจมากที่สุดก็คือ ศูนย์ สามหกศูนย์หกสามนี่แหละ
บน
บน
โอ้ไปตัดเลนเอา
ตัดเด่นเอา
ครับไปหมุนเอา
หมุนเอา ตัวร่องกับศูนย์ โอ้เก้าสามศูนย์ศูนย์สามเก้าเนี่ยตัดเด่นสองตัวเท่านั้นเท่านี้เลยจบเท่านี้เออ
เอาเท่านี้ ตัวอื่นบ่ต้องไปเว้าเถอะ
บ่ต้องไปเอาถึง
ส่วนนี้อยู่บน
อยู่บน
ส่วนล่างเนี่ยพ่อ
ชุดล่างกันมักกัน หกเจ็ด แล้วก็หกแปดแล้วก็เจ็ดแปดเท่านี้
ถ้าบ่ติดหกนี่บ่ได้
บ่ได้เงิน
ครับ
ว่าแต่ว่าหกมันมาเนี่ยไอ้หกก็จะว่ากูสิไปอยู่หลักสิบนั่นน่ะ
อืม
บักเก็ตกูก็สิอยู่หลักสิบคือกัน โอ้คักว่ะ
ซื้อซื้ออะไรก็ช่างขอให้ติดหก
ครับติดหกติดเจ็ดติดสามเนี่ย
ติดหกกับติดเจ็ด
เออกับสามนี่แหละมาแห้งเลยเนี่ย
อืม
มาออกสามเจ็ดสามแปดก็ได้เบิดมัน
โอ้ย
เออสามเก้าได้เบิดเลย
อ่า
ลูดตรวจจวดตรวจก็ได้มัน
เอ้าถามหาได้บ่พ่อปรีชา
ได้อีกเขา
แต่มันบ่มีเลขพ่อปรีชาเลยบ่บ่เลยบ่มา
เออบ่มา
สามนี่ไปอยู่กับไผก็ได้
ได้เขาว่า
ห่วยคือ ใจง่ายแต่สาม
ดังขนาดสองหาเนี่ยอันพร้อม
แน่
อืม
มีพ่อใหญ่หนึ่งว่าเขาถิ่มลงทะเลแล้ว
เออเอาเอาบ่เกี่ยวกัน
สองหาซั่น บ่ออก
บ่เกี่ยวกัน
เอาเอาของพ่อปีซ่านี่ละ
บ่เกี่ยวกัน เออบ่เกี่ยวกันแล้วถ้าเราสิเว้า
จังซี่บ่จังซี่บ่
นะ
เพิ่มตัวใดนี่
ก็เพิ่มตัวตัวสามเก้านี่ครับ
เพิ่มแต่สามเก้า
แม่น
ศูนย์สามสามศูนย์นี่ให้เพิ่นตัดเรียนเอา
ศูนย์สามเก้า
ตัดเลยเอา
ศูนย์สามเก้าเพิ่มให้เรานะเราว่าศูนย์สามเก้า
เออ
อ๋อศูนย์
โอนศูนย์
ศูนย์สามเก้าบ่
เก้าศูนย์สาม
เออเก้า
อืม
เออ
หมุนหมุนหมุนตัวนี้มันบ่
ศูนย์สามเก้าก็ได้
อืม
อืม
เพราะว่าขึ้นลงเนาะจุดธูปได้เก้าสามศูนย์เนาะ
ครับ เออ เราได้เก้าสามศูนย์
เออเอาศูนย์สามเก้าก็ได้เลย
ได้แท้ ครับได้คือกัน
เออเอาศูนย์สามเก้าเด้อใส่
อืมเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นถาเบิ่งอยู่
เอาคือ คือคือศูนย์สามหกนี่ล่ะ
ครับ
เนี่ยเอาตัวนี้ละหมุนเอา
ตัวใดตัดถิ่มบอกเด้อแน่หั่น
บ่มีตัดบ่มีตัดเท่านั้นละจบแล้วตัวอื่นบ่ได้เอามาดอก
ห่วยเอามาบ่ได้แล้วพี่น้องเพิ่นให้แล้วล่ะ
บ่บ่เฮิ่นเซาเซาให้ตัวเดียวเพราะว่าคักแล้ววันเถอะ
คักแล้ว
เออ
ตัวเดียวโคโล
โคเดียวโคโลคือสามหกหกสามครับ
สามหกหกสาม
เออ
ล่าง
ล่างอะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลหกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ย
หกเจ็ดเจ็ดหกพี่น้อง
เออ
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ตอนนี้เลยนะครับ
ครับถ้าออกตัวนี้บ่ได้ก็จะออกหกแปด
ออกตัวไหม
กับเจ็ดแปดเท่านี้ล่ะ
หกแปดเจ็ดแปดมันบ่
ถ้าเลขออกศูนย์หกสามเลขล่างมันจะออกเจ็ดแปดทันที
เลขล่างเลขล่างสิออกเจ็ดแปดทันทีถ้ามันออกศูนย์หกสาม
แม่น มันเคยออกจังสั้นมันดอก
โอ้ครับครับ อันนี้คือสถิติ
สถิติเก่าเคยออกจังสั้นงวดนั้นผมให้เลขดังที่สุดคือเจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
บัดนี้วกวนไปวกวนมาลบลงมาบัดผมเลยให้หางเดียวบัดเจ็ดเจ็ดแปดเลยเลขมากอะเลขบนออกศูนย์หกสามเลขล่างออกเจ็ดแปดเลยบัดงวดนั้น
อืม
สถิติเก่า
แต่ว่างวดนี้งวดนี้นี่มั่นใจที่สุดตัวใดของพ่อปรีชาเว้า
มันใจที่สุดนี่ล่ะ
ให้ชัดเจนล่างเอาล่างก่อน
ล่างก็มันใจหกเจ็ดเจ็ดหกนี่ล่ะ
ครบบ่เบิ่งเด้อพอ
เออครบครบ แน่คักเอาตัวเดียวเนี่ยพอได้จบเลยเออ
โอ้คือเป็นตา
เอาบาดนี้หมุนมาพ่อปรีชาหมุนมาบาดนี้
พ่อ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ไม่ต้องทิมมันดอก
อ่า
เอ่อ
บ่เอาไปลงทะเลตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
สามศูนย์ไม่ต้องลงไกลดอก
เออเพิ่นตัด
หมุนเอาอยู่นี่รถ
ครับ
เนาะ
แม่น
ครับ
นี่มันมีแล้วเออ
มีแล้วให้เพิ่นหมุนเอา
อ่าพี่น้องเพิ่นตัดเอา
ตัดเอาตัดเอาอืม
เอาหมุนมาบัดนี้
เอานี่นะนี่เท่านี้แหละครับ
อย่าซ่าเพิ่นสิ
เออ
ฟ้าวไปลงทุน
เวลามันหน่อยเวลามันหน่อย
อืมมันเวลาหน่อยเอาไปลงทุนเลยนะครับเลย
เอาพี่น้อง
มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์งวดนี้
บุ
เอ้อ
ย
ได้มาห่อนๆหมาดๆเลยได้มาเมื่อเช้านี่ละจุดธูปเลย บักสุดยอดเลยมันมาเข้ากับไปผมซื้อแล้วปั๊บเลยว่า
มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ไม่ได้โม้บอกว่า
ไม่ได้โม้เออเอาเลยครับ ซื้ออะไรก็ช่างขอให้ติดหกกับสาม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
เด่นหกลองสามกับศูนย์เท่านั้นงวดนี้ สามตัวนี่ ห่วย <laughs> ขันมันบ่ขันบ่มีสามตัวนี่
สุดสุด สุดใดก็ซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทา
สุดนี่ละครับ
ตัวใดครับตัวใด
เออขันสามตัวกับศูนย์สามหกหกสามสามหกเนี่ย ขันยุล่างกับมักหกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ย
อืม
ซื้อแล้ว สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยบ่ครับ
สร้างก๋วยเตี๋ยวรอเลยครับนี่
โอ้ยสุดยอด
เออ นั่นไฟวางได้กับสร้างมัน
ผู้ใดว่าจังไดก็สร้างพ่อปรีชา
เน้นตัวเดียว
เน้น
เน้นหกตัวเดียว
เน้นหกตัวเดียวบนล่าง
บนล่าง อืม
เลขออกกำลังกาย
ครับ
เลขออกกำลังกายตัวเดียว
ตัวเดียว วิ่งหกตัวเดียว
อืม
ออกร่างกายตัวร่องก็คือสามพันนี่แหละจบเลย ถ้าเอาตัวเดียวก็วิ่งหกตัวเดียวได้เลย
อืมเพิ่นถามมาว่าพ่อปรีชาล้านเปอร์เซ็นต์หรือพันเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นคุณ
พันเปอร์เซ็นต์ครับพันเปอร์เซ็นต์
คุณเกสรเพิ่นว่า
เออเอาให้พันเปอร์เซ็นต์หกเนี่ย
โอ้ให้พันเปอร์เซ็นต์เลยว่าซั่น
ครับ สามก็ได้เจ้าอยากวิ่งสามก็ได้
ครับเอาถ้าบ่ออก
พันเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
ถ้าบ่ออกตัวนี้ก็สิออกตัวใหม่บ่พ่อปรีชา
ครับออกที่ออกตัวไม่เด้อ
ว้าย
เออแต่ว่าผมว่านี่แน่นอนนี่แล้ว
หกมาแท้
มาแท้ครับมาแท้
เอา วิ่งลูดหกได้เลยมันบ่ครับ
เออมาทั้งบนทั้งล่างหก
มาทั้งบนทั้งล่างครับ
มาอยู่หลักสิบพร้อมนะ
มาอยู่หลักสิบพร้อม
แน่น
เอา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 
เอา ชัดเจนชัดเจนพี่น้อง
บนล่าง
โอ้เพิ่นลงทุนแล้วหกเจ็ดว่าซั่น